เมื่อวานครับหลังจากที่มีหลายคนเข้าไปลองกู้สินเชื่อ snap Cash นะในแอป YouChoose แล้วก็เป็นบริการของทาง First Choice นะฮะที่อยู่ภายใต้การกำกับของ ธนาคารกรุงศรี ต้องบอกแบบนี้ว่าปัญหาที่พบเจอ แล้วก็ปวดหัวที่สุดก็คือเรื่องของการสแกนบัตรประชาชน แล้วก็การสแกนใบหน้า อันเนี้ยหลายคนเจอเหมือนกันเลย นะ ไปสแกนบัตรประชาชนทำทำทำปั๊บนะฮะทำหลายครั้งกว่าจะเข้าได้ พอทำปั๊บบัตรประชาชนผ่านปั๊บมาเจอสแกนใบหน้าไม่ผ่านอีกนะก็ต้องมาเริ่มใหม่ต้องมาสแกนบัตรใหม่สแกนใบหน้าใหม่อะไรเงี้ยคือมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะแบบวุ่นวายในส่วนนี้นะฮะ ก็ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆนะแล้วก็พอจะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นให้อยู่เผื่อใครวันนี้จะลองสมัครต่อนะฮะ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนี้ได้จากน้องท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์นะครับบอกว่า วิธีการแก้ไขนะให้คุณลองสมัครนะฮะ ในส่วนของ ช่วงเวลาที่มีคนน้อยๆ นะฮะ ยื่นสมัครในช่วงเวลาที่มีคนน้อยๆจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะ จะช่วยได้ประมาณหนึ่งแล้วหลายๆคนที่เป็นเครื่องโทรศัพท์มือถืออาจจะแบบว่าเป็น Android ที่ อาจจะเป็นแบบเครื่องที่ไม่ใช่เทรนตลาดหน่อยเนี่ยมักจะเป็นปัญหานะฮะ เพราะฉะนั้น คงจะไม่บอกนะว่าให้เปลี่ยนบัตรประชาชนไม่ใช่คงจะไม่บอกนะครับว่าให้เปลี่ยนเครื่องมือถือเพื่อมาทำสิ่งนี้ไม่มีทางเป็นเช่นนั้นนะครับผมแต่ต้องใช้ความพยายามนิดนึงย้ำๆเข้าไปนะจะช่วยได้ อันนี้คือส่วนที่น้องของแนะนำนะครับและทีนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยถ้าพูดกันแบบว่าเป็นกลางนิดนึงก็คือ แอปพลิเคชันเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าในช่วงแรกมีการปิดปรับปรุงไปแล้วครั้งที่1ปิดปรับปรุงอีกรอบหนึ่งครั้งที่2นะฮะและนี่คือครั้งที่3ที่เขาจะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเปิดให้บริการแล้วเนี่ยนะครับผมสิ่งที่ เราจะต้องทำต่อจากนี้คือเราจะต้องเข้าใจด้วยว่ามันยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะ ทางเขาก็ได้แจ้งเอาไว้แล้วว่ามันยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ว่าเขาเปิดขึ้นมาเพื่อเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันและเดี๋ยวเขาจะมีการปรับปรุงเพื่อให้บริการที่เต็มที่มากยิ่งขึ้น นะซึ่งก็คาดหวังว่าในครั้งที่4ที่เขาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งเนี่ย น่าจะมีการให้บริการที่ยอดเยี่ยม กว่านี้นะ น่าจะ work กว่านี้ระบบน่าจะเสถียรกว่านี้เพราะดูแล้วเขาค่อนข้างที่จะ ปรับปรุงแบบจริงจัง นะค่อนข้างที่จะจริงจังมากในการปรับปรุงแล้วก็ หลายๆสิ่งเขาก็พยายามปรับนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากให้แอปพลิเคชันตัวนี้มีทิศทางไปในรูปแบบไหนนะฮะ ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมหน่อยด้วยความสุภาพนะ เดี๋ยวผมจะเปิดคอมเมนต์ให้ในความสุภาพนะครับเผื่อ แอปพลิเคชันหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆเขามีโอกาสได้เข้ามาดูเนี่ย จะได้เอาคอมเมนต์ตรงนี้ไปพิจารณานะฮะผมก็พยายามที่จะเป็นกระบอกเสียงให้แหละ ถึงแม้จะเป็นแค่กระบอกเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งแต่ผมก็พยายามที่จะเป็นกระบอกเสียงให้คุณผู้ชมนะครับเผื่อจะได้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้พูดคุยทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาหัวข้อที่ดีๆแล้วก็กู้เงินได้แบบอนุมัติที่มันโอเคหน่อย อาจจะมีสิทธิ์เข้าถึงมากหน่อยมาฝากคุณผู้ชมนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระแล้วครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ